โน่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบหนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูง บินล่องลอยมา หกเจ็ดแปดเก้าสิบตัว สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูปุ้มจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ การบวกจำนวนจากภาพของเด็กๆระดับชั้นอนุบาลสอง พร้อมไหมคะ ไปเรียนกันเลยค่ะ การบวกก็คือ การนำจำนวนสองจำนวนหรือมากกว่ามารวมกัน ผลที่ได้เรียกว่า ผลบวก ผลรวม ผลลัพธ์ หรือคำตอบนั่นเองค่ะ เราเขียนแทนเครื่องหมายบวกนะคะ ในประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง ซึ่งสองก็คือผลลัพธ์หรือคำตอบนั่นเองค่ะ ครูปุ้มนะคะ มีตัวอย่างบวกเลขจากรูปภาพมาฝาก เด็กๆลองไปทำดูพร้อมๆกันกับคุณครูเลยนะคะ เริ่มจากคุณครูนะคะ มีโดนัทอยู่สามชิ้นค่ะ คุณครูไม่พอค่ะ ไปซื้อมาเพิ่มอีกสามชิ้นค่ะ สามบวกสามนะคะ จะเท่ากับเท่าไหร่นะ ช่วยคุณครูนับหน่อยค่ะ คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ เป็นหกนั่นเอง ซึ่งหกนี้เราเรียกว่าผลลัพธ์ค่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ ไปลองทำข้อต่อไปกันเลยนะคะ คุณครูมีร่มอยู่สามด้ามนะคะ และทีนี้มันไม่พอค่ะ ช่วงนี้ฝนตกหนักมาก คุณครูนะคะ ไปซื้อร่มมาอีกสี่ด้ามค่ะ เอ สามบวกสี่จะเท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆลองนับกันดูนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เจ็ดถูกต้องค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ลองไปนับข้อต่อไปกันนะคะ ว่าจะได้เท่ากับเท่าไหร่ คุณครูนะคะ มีตุ๊กตาหมีอยู่สี่ตัวค่ะ เพื่อนก็ให้คุณครูนะคะมาอีกสามตัว ซึ่งสี่บวกสามจะเท่ากับเท่าไหร่นะ ช่วยคุณครูนับหน่อยนะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดตัวนั่นเอง เก่งมากค่ะ เราลองไปทำอะไรที่มันยากกว่านี้ดีไหมคะ คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปรวมผลลัพธ์สามกลุ่มค่ะ มาดูกลุ่มที่หนึ่งนะคะ คุณครูมีลูกบอลอยู่สองลูกค่ะ คุณครูนะคะ ได้ลูกบอลมาเพิ่มอีกสองลูกค่ะ แล้วทีนี้มีคนให้คุณครูมาอีกสองลูกค่ะ เอ สองบวกสองบวกอีกสองจะได้เท่ากับเท่าไหร่นะ คำตอบคือเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็เท่ากับหกนั่นเอง ง่ายใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ ค่ะ สรุปนะคะ การบวกก็คือการนำจำนวนตั้งแต่สองจำนวนมารวมกัน ผลที่ได้เราเรียกว่า ผลบวก ผลรวม ผลลัพธ์ หรือคำตอบนั่นเองค่ะ อย่าลืมไปฝึกกันบ่อยๆนะคะ จะได้คล่อง สำหรับคลิปนี้ลาเด็กๆไปก่อน สวัสดีค่ะ